สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาวแอตแลนติกาทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการ off skin mercenary นะคะว่า mercenary ท่านไหนควร off skin mer แบบไหนดีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ คลิปนี้จะยกตัวอย่าง mercenary สี่ท่านนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย อาเธอร์ เมอริน เนสเทลแล้วก็กวนอูค่ะ ในส่วนแรกนะคะ ขอพูดถึง Mercenary Arthur ก่อนเนาะ Arthur ที่ว่านี้คือหนึ่งใช้เป็น Arthur ดำนะคะ แต่ในคลิปนี้ไม่เกี่ยวกันว่าจะเป็น Arthur ดำหรือว่า Arthur ขาวนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราเน้นใช้สกิลหมู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า Arthur นี้ต้องทำอะไรบ้างเนาะสกิน Arthur นะคะก็มีอยู่ สอง สกินนะคะ จะมีสกินตัวแรกที่เป็น Winter Fantasy นะคะ สกินที่ สอง ก็จะเป็น Centurion Elmo นะคะ โดยสกินทั้ง สอง สกินนี้ ตัว Arthur นะคะหนึ่งจะเน้น Off Magic Attack EXP เปอร์เซ็นต์นะคะ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนาะ ในตัวอย่างของคลิปนี้ Arthur หนึ่งจะใช้ EXP หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ในสกินแรก แล้วก็ในส่วนที่ สอง ก็จะใช้ Magic Damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Magic Attack EXP อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ในส่วนของ Accessory ที่ใส่นะคะ Arthur นี้จะเอามาใช้ในการฟาร์มเอาเลเวลโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะเน้นใช้เครื่องประดับ High Vivian นะคะประดับ Vivian นี้ก็ได้จากดัน Honey Jar นะคะสุ่มจากกล่องจบ dungeon นี้เลยนะคะ ในส่วนของอาวุธนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้อาวุธสล็อตนะคะ ระดับ High ขึ้นไป ในส่วนของโล่ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะคะ ต่อมาเมอรินนะคะก็จะมีอยู่ สาม สกินนะคะ โดยหลักเลยนะคะเมอรินสายฟาร์มนี้ก็จะเน้นใช้ Magic Attack EXP เช่นกันนะคะ โดยเพื่อนๆสามารถเพิ่ม Magic Attack EXP มากสุดได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับการทำสกินให้กับ Mercenary แต่ในคลิปนี้ของหนึ่งหนึ่งใช้แค่ สองร้อยสี่สิบ นะคะ เท่านี้ก็เยอะมากๆแล้วค่ะ เพราะว่าผลพ่วงจากคอลเลกชันอื่นๆ ก็ทำให้เมอรินนี้ได้ค่าประสบการณ์ที่เยอะมากแล้วค่ะ และออปชั่นสกินอื่นๆ เพื่อนๆสามารถเสริมได้ด้วยการเพิ่ม Magic Damage นะคะที่เป็นเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็เป็น Attack Power ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะคะว่า Maximum ของสกินที่เราจะสามารถเพิ่มใส่เข้าไปได้เนี่ย จะใช้เท่าไหร่นะคะ ก็เพื่อนๆให้คลิกที่ตัว เครื่องหมาย question mark นี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกมาที่ Mercenary Skin นะคะ ตรงช่วงนี้เนาะแล้วเลื่อนลงมาจนถึงแถบล่างๆสุดเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าค่า maximum ของแต่ละ skin นี้ในเกมมีให้เท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆก็เช็คในนี้ได้เลยเนาะยกตัวอย่าง Magic Attack EXP นะคะ ก็จะอยู่ที่สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพื่อนๆก็ดูในนี้ได้เลยนะคะว่าเราสามารถทำ option ของ skin นั้นสูงสุดได้แค่ไหนเนาะเพื่อนๆก็เช็คในตารางนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็น Nice Tail นะคะ Nice Tail นี้ตัวหนึ่งเองจะใช้ใน dungeon Atlas นะคะ ก็คือ dungeon นี้นะคะ ก็คือ dungeon นี้นะคะ Atlas นะคะ Nice Tail กับกวนอูนี้หนึ่งจะนิยมใช้ใน dungeon Atlas นะคะ เพราะว่า dungeon นี้จะมี monster ที่แพ้เวทที่เป็นกลุ่มมาก ๆ เลย ถ้าเกิดเราใช้ Nice Tail แล้วก็กวนอูนี้ก็จะสามารถทำ damage แล้วก็เก็บ monster ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วน skin ของ Nice Tail ก็จะมีให้ถึง สาม skin เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถหา option skin ให้กับ Nice Tail ได้ไม่ยากมากสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามีให้ถึง สาม skin แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถไปสุ่มหา option เสริมให้สำหรับตัวละคร Nice Tail ได้นะคะ ในส่วนนี้หนึ่งจะแนะนำให้เพื่อนๆ เน้นไปที่ Magic Attack EXP นะคะ ให้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะมากได้ และส่วนที่เหลือก็ใช้ Magic Damage แล้วก็ Attack Power ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เพื่อนๆ เสริมเข้าไปจะทำให้ skill ของ Nice Tail นี้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของ Accessory ก็ให้ใช้เป็นวิเวียนนะคะ อาวุธสำหรับ Nice Tail นะคะ ขอแนะนำให้ใช้อาวุธสล็อตระดับ High ขึ้นไปค่ะ ส่วนการเสริมหิน Starstone ก็ใช้หินนกนะคะ ส่วนโอ๊บนะคะ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะใช้โอ๊บกลิม ก็ใช้โอบกลิมได้นะคะ เพราะว่าโอบกลิมจะช่วยเพิ่ม damage ของ magic ให้แรงยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวหนึ่งเองนี้คือใช้โอบที่มีในตัวก็สามารถกำจัด monster ได้รวดเร็วแล้วนะคะ เพราะว่าค่าคอลเลคชันของหนึ่งนี้มีเยอะพอสมควรค่ะ ขอเสริมนิดนึงนะคะ skill Fox Fire ของ Nice Tail นะคะ จะมีเพดานที่เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ เพื่อนๆสามารถเช็คค่า Additional Magic นี้แล้วก็เอามารวมกับ skill ที่เราสามารถเรียนได้ว่า Nice Tail ของเรานั้นมี skill ถึงค่า Maximum แล้วหรือยังนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังมีค่า skill ไม่ถึง maximum ของ skill Foxfire เพื่อนๆก็สามารถเสริมด้วยหิน Star Stone นะคะ ที่เพิ่ม Magic Level ให้กับ Nice Tail ได้นะคะ จะทำให้ skill ของเธอนั้นแรงยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาเป็น mercenary กวนอูนะคะ mercenary กวนอูนี้ในส่วนของหนึ่งนี้หนึ่งใช้เป็นเป็นตัว damage เสริมนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ skill ทั้งหมด แต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะใช้ skill ทั้งหมดก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ โดยหลักๆแล้วจะเน้น off skin เพิ่ม Magic EXP นะคะ Magic Attack EXP นะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เพื่อนๆจะสามารถทำได้นะคะ ในส่วนที่เหลือก็สามารถเพิ่มเป็น Magic Damage แล้วก็ Attack นะคะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้หนึ่งทำเป็น damage เสริมก็เลยไม่ได้ใช้ของอะไรที่มากมายนักนะคะข้อสำคัญที่จะช่วยทำให้ skill ของเรานั้นมีประสิทธิภาพแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนี้เพื่อนๆจะต้องสะสม Collection Magic Damage นะคะ ให้ได้เยอะมากๆที่สุดนะคะ เท่าที่จะมากได้เพราะว่าค่าตรงนี้จะส่งผลต่อ mercenary ที่ใช้ skill นะคะทำให้ skill นี้มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ โดย Collection ส่วนใหญ่ที่มีในเกมก็ช่วยได้เยอะส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราอยากให้ประสิทธิภาพของ mercenary ของเรานี้มีความเก่งแล้วก็มีการเล่นที่ง่ายยิ่งขึ้นในการฟาร์มเพื่อนๆก็ต้องสะสมคอลเลคชันต่างๆนี้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการจะฟาร์มนะคะ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูได้นะคะ แต่อาจจะต้องเสียเงินเยอะนิดนึงเนาะแล้วก็ท่านเพื่อนไม่เร่งรีบจนเกินไปก็ค่อยๆเก็บเงินในเกมนะคะ สะสมคอลเลคชันต่างๆ หารับเอาในเกมได้นะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ